มีรางวัลข้างเคียงบ่ค่ะ
อันรางวัลโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าไปว่าแม่เพิ่นบอกให้เด้
บ้างไหนสินะ
เอื่อยครับ
โอ้ยอย่ามาเอี่ยคาบเถอะ
พัน เป็นหยัง
แต่แม่กูกับว่าเถ่าปะนี่
บอยเอ้ยกันเอี่ยรุ่นนี้เนาะ
เป็นอย่างไรคะ
ย่ายนี่บายเปี้ยคุณแล้วกูว่า ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาพวกนี้ยังหลายมื่อนี้ขอบคุณน้ำใจพี่น้องแฟนๆจากทุกท่านนะครับพี่น้องจากหลายสถานที่อยู่น้ำกันจนหอดสอดแจงกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโจ้ร้อยกว่าคิวงานนะครับที่ลูกหลานนะครับออกตระเวนเดินสายรับใส่พี่รับใส่น้องเอามวนแน่บ่มวนแน่ครับครับผม
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป ประชาสัมพันธ์จากทางด้านเจ้าภาพจากรอยแน่เจ้าของทะเบียนรถกอไก่ทอทหารหนึ่งสี่หกเจ็ดขอนแก่นนะครับเชิญท่านไปขยับรถตอนนี้เพราะรถท่านมีปัญหาด่วนเลยนะฮะ
ครับผม มีปัญหาแบบใดครับบอส
เออให้มีปัญหาให้ไปยกรถรถ
เอา
โอ้ แสดงว่าลงห่านก็ยังสิได้ไปไปง่ายเด้อ
ครับบอยบอย
รถหมอลำค่ะ
บอย บอย
จ้า
เสียงว่าหันคุณคุณบ่บอย เสียงว่าหันคุณคุณบ่มาแล้วดิเสียงเริ่มมาแล้วดิ
บอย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 
ก็อยากจะคิดไปไหนแค่เสียงนี่
บอยบอย
เออไม่เสียงคนไหนเอิญ
ปีนาสิไปยุบห้องไหนของเขาคือว่า เขาก็ว่าบอยลอยห้อง ปีนาสิใหญ่ห้องอีกเลยที
ฟ้าหัวหน้าใหญ่ตัวนี่เอาพวกท่านเด็กจุดถูกก็เปล่าออกมาไว้แท้
ป้า เอาจังนี้จังว่าจังสั่น
เฮ้อ
บอดเด่นอ่ะ
วัดที่นี่
อืม
เพิ่นถามวางไหนก่อนว่ากัน
เพิ่นว่าปีหน้าสิไปอยู่วงไหนเพิ่นว่า
เอา
เขาคือว่าบอยลอยวง
เอาวงไหนให้หลายคนก็ไปวงนั้นแล้วเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่บอยบอยบอย
มาหาเงินไม่ได้มาหาหน่อไม้เด้อนี่แม่
ครับ มันบอกเรื่องเงินเห็นบ่
เป็นอย่างไร
หันหลังใส่ย่างไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกจะเข้าก่อน
ขอเอาบอกพี่น้อง
เห็นอันพระเอกได้เป็นปูมเป็นโงนปะนั่นนี่
ครับ
อันน้องบอยต้องกราบขอบพระคุณเนื้อบ้านฮักบอยเบิกบาน
ป้าพี่ว่าบ้านฮักพุทธิ
เออ ว่าธรรมดาในบางแรกนี่ตั้งแต่โพสไปพี่น้อง
ป้าเป็นยังไง
โอนมาแล้วสองแสนบาทจากแม่ฝันค่ะ
ป้า สองแสนบาทจากแม่ฝัน
แม่ฝัน
แม่ฝันมาแต่อ่าออสเตรเลียตี
บ่แมน
เรามาแต่ไต้หวัน
บ่ถือ
แม่ฝันใด
ฝันที่ว่ากูที่ได้เห็นไหม
โอ้ยได้อยู่ตลาดมุกนี่
เออนี่แหละก็อาศัยช่วงนี้แหละเพราะว่าตลกมันนี่เวลาหน่อยเพิ่นว่าให้เล่น
โอ้ก็เลยมาเล่นช่วงนี้
เออ
บอกพี่บอกน้องครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะครับสู่มานับกันจนหอดหนึ่งฤดูกาลนะครับฝากพี่น้องน้ำแน่สาวหน่อยรับเพื่อนโชว์หมอลำเพลินคนรุ่นใหม่
เออขอบคุณหลายๆแต่แต่ว่าเพิ่นสิเสียใจอยู่จักหน่อย
เสียใจเห็นหยัง
มื้อนี้เรียนฟรี
เอา
บ่ได้เงิน
บ่พี่ดอกบ่พี่ดอก
สิได้ยุติ
มื้อนี้แจ็คพอตแตก
ฮะ
พี่น้องอยู่น้ำกันจนฮอดสอดแจงนะครับมื้อนี้พี่น้องวันนี้ลูกหลานเฮามอบความสุขให้พี่น้องจนฮอดหกโมงครึ่งรับรองว่าแดดออกแน่นอน
อุปาหกโมงครึ่ง
แมนอยากให้พี่น้องได้มอนได้ซืนสำหรับค่ำคืนนี้นิทานบ่เอาปานไหนจวดอย่างเดียว
ค่ะ ฮะ
ดีบ่พี่น้องดีบ่ ดี อ่ะอยู่น้ำกันให้กำลังใจฮะ
เดี๋ยวเออ ป้าตั้งแต่ออกวงมาจนหอดปิดวงให้เบ้าเนี่ยเถอะ
ว่าจังได
ร้านขายของกับว่าหลายปานใดดิ
เป็นอีหยังไหล
แต่ว่าแต่ว่ามามาพ่อร้านแปลกๆมานี่ล่ะ
ล้านหยังแปลก
คือสิเป็นร้านขายเหล้าเนาะธนาชัยนั่นเนาะ ป้ายสีน้ำเงินคือสิมีงบหลายแท้เดี๋ยวเอาฮอดบูดมาเปิดป้ายไฟอย่างดี
นั่นดิ
เออ
โอ้ยมันโมแมนแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักทอธนาชัยกับมาคือกันโอ้ยกับให้มีบ้านฮักน้ำเขาได้ไหมล่ะบุญยง
เออแม่นอยู่ดอกพระเอกซุ่มพระเอกนางเอกนี่สิมีบ้านฮัก
เออ
อันแต่ซุ่มตลกนี่มีแต่บ้านสร้าง
อ่ะให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสวยงามนะครับมืออื่นให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกทุกท่านที่รางวัลใหญ่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะพวกมันคงซื้อยังยังอีกยาวไกลครับเดี๋ยวพอกับทอธนชัยได้ในช่วงลำเรื่องต่อก่อนพร้อมกับปล่อยเบิกบานนะครับศิลปินยังอีกเยอะก็อีกหนึ่งศิลปินดาวรุ่งคนเก่งครับเจฟเป้น้องดาวเหนือความสุขใจแฟนๆกับเขามัดซี่
ค่ะ จ้ะ
ใจหักมันยังคงมันก่อนที่มันสิเพียงแค่ถึงสิถือเขาแย่งกับโตน้องบ่หู ถึงเพิ่นมาให้ตอนเศร้าภาพวันเก่าคือออกข่าวบัดนี้ก่อนชวนเราต้องนอนไป ใส่ แต่นอนตามบ้านตามทั้งสองของเราที่สันดอนเราตั้งกันไหนให้อดเอาต้องเลิกเศร้า สุด ว่า ว่าตัวของเรานั้นมันกะแค่คนมาตาเลยได้ดอกว่าทางก่อน พระเวสสันดรนิชาโด พี่สิยอมยกพระนางมาที่ให้พระเจ้าบ่มีเป็นตาจริงจำแรงลงมาก็คือเขาบ่มีคุณภาพเจ้าจากการไม่ได้ดอกโตและโต ขอหักเอาในชาตินี้กันที่ตั้งปีเก้ายังดี จากโอ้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  โอ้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 
ตำนานรักสามเศร้า สู่เรื่องราววรรณคดีกวีเอกครูสุนทรผู้มอบสู่อ้อมใจแฟนๆถ่ายทอดโดยพระเอกคำแพงณัฐพงศ์ นางเอกก้อยชาลินี และหมิวรัชดาพร แรงรัก อภัยมณี
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องลือให้บุญพลา ได้คู่น้องเลือกบ่เลือกความทางเพียงเจ้าอยากใหญ่ ผีเสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใจจังใด มาตัวบอกอายทำไงทำไงที่ขอปันใจให้นางเลือกน้อย
น้ำตาพังย้อยไอ้คนลูกน้อยกับเมียน้อย ทั้งเขาอยู่กินกันมานานปีแต่มาเมื่อนี้สายน้ำขาดชอยน้องเป็นนางยังไอ้ลอยบ่ฮักมันแอบบอกบ่ ความความสิ่งที่ตายอายทองความฝันลูกน้อยอย่าอายจากนี้ ใครมาดี ที่ขอ ที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สักเก่งเงาพระอภัยมาดี สิบ่ทิ้งบ่เบื่อสิหักบ่ลาจากใจพี่ มี บ่มีอายจึงชั่วชีวิต คนไทย ของน้อง
ที่จะสมุทรใจตัวใจอายยอมแอบแรงกายล้างมาเป็นคนอยู่กินกันมาตั้งดน จะถูกจะทนเพราะเจ้าเป็นอย่างไร สุดท้ายไอ้นี้จะทำที่เจ้ากักขังไว้นานนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารก็เจ้าสังหารว่าผ่านพระมีตาดีจึงให้ฤาษีคอยช่วยเดี๋ยวพ้นตาหลังช่วยดึงออกเข้าแดนไกลที่จะสมุดขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตรอมใจไม่เป็นอันกินใจแลดิโอดินตายคือว่าใจแลดิโอดินตายคือว่าพอก็รู้นางลาที่พ่อเลือกความทางวังวนสั่งกับนักเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมองพระนางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีห้ามห้อนสามีผู้เคยคะนิ่งใจจับปีได้เป่าว่าใส่คนดีจ้าปีได้เป่าว่าใส่คนดีลงลงใจนาทีตอบใจไทยมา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 
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำหัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรอ้อมแตกสลายต้องตรอมใจตายไปเมื่อปี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียเคยพระอภัยมณีสิเป็นลูกเต้า หา ที่นี้จากชั่วชีวิตเอ้ยอย่ามอง สมุทรศิลาตายก่อนใจยังหาม พระอภัย มณีเจ้า
และสอนว่าอย่าว้าวใจมนุษย์ มันแสนสุดเล็กหลามเหลือกระหน่ถึงเขาวัดวัดเอวที่เหลือล้น ก็ไม่คบเหมือนไม่ได้ ตามใจคน
พระอภัยมณี เงือกสิขอ กับเจ้า ผีเสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอเป็นเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ลาสิหักบ่ลาจะให้พี่มีถ้าพอมีอายจังชั่วชีวิต หักอาย คนไทยของน้อง สิบ่ทิมบ่ลาสิหักบ่ลาจะให้พี่มีถ้าพอมีอายจังชั่วชีวิต ของน้อง
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆครับฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านครับแรงรักพระอภัยมณีติดตามในช่องทาง YouTube